ไขเนี่ยเอาลูกยางเนี่ยมาเปลี่ยน ลูกยางเก่ามันแตก เอาลูกยางใหม่มาเปลี่ยนใส่น็อต4ตัว
อันนี้จาก EP 1นะคะนี่ EP 2เปลี่ยนลูกยางกันค่ะ
ยางปั๊มคาบิว
ลูกยางปั๊มคาบิวเหรอ เครื่องตัดหญ้านะคะ
สารคดีเพลงดังฟังได้ทุกบ้าน Balance Radio
อันนี้เราลองเปลี่ยนอันนี้ก่อน แต่ถังน้ำมันยังไม่ได้เปลี่ยน
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงบาลานซ์เรดิโอ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่เลขที่
มาดูว่าจะติดหรือเปล่า
65/2 หมู่ 2 ตำบลป่างิ้ว อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทองโทร
ไขน็อต 4ตัวนี่ให้มัน
035 613 730 081 994 9434 097 695 9697
เอาฝาครอบมาใส่
หาครอบใส่
เพราะว่าตรงนี้มัน
รับฟังบาลานซ์เรดิโออ่างทองได้ทางอินเทอร์เน็ตที่ www.balanceradioangthong.
ตรงนี้ที่เราถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนลูกยาง แล้วก็ประกอบ ช่วงประกอบนี่ค่ะอย่าให้น็อตเกินนะคะ
ยางใหม่เริ่มต้นที่พันกว่าบาทเท่านั้นพันกว่าบาทเท่านั้น ไม่ได้โม้จะเปลี่ยนยางใหม่แม็กใหม่มาที่นี่เลยร้านเอ็มการยางอ่างทองเขาจำหน่ายแม็กใหม่แม็กมือสองยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์มีให้เลือกหลากหลายยางใหม่เริ่มต้นที่พันกว่าบาทถูกดีมีคุณภาพบริการปะยางถ่วงล้อโดยทีมงานมืออาชีพเราใส่ใจในบริการร้านอยู่ตรงข้ามอบจอ่างทองทางไปวิเศษชัยชาญซ้ายมือสนใจติดต่อคุณเอ็มและคุณน้ำหวาน 086 330 0063และ 083 714 5957 Facebook เอ็มการยางอ่างทองไม่ผิดหวัง
น็อตตัวนี้มันชอบยุบเหน่เข้าไปเนี่ย น็อตตัวนี้ ชอบยุบเข้าไปได้บางทีมันต้อง ดึงออกมาหน่อย
ยาทีวิตามินซีวอเตอร์อะไรนะยาทีวิตามินซีวอเตอร์น้ำดื่มวิตามินซี200%จากโรงพยาบาลทันที ภูมิคุ้มกันให้ได้แตกต่างดื่มที่ไหนดื่มไว้ประจำบ้านเพื่อสุขภาพดีได้ทุกวันแน่นอนยาทีวิตามิน
ใส่น็อตไป2ตัว
ต่อค่ะ
ดีสำหรับท่านที่นิยมพระเครื่องพระบูชาของโบราณและของสะสมทุกชนิดตลาดนัดสิงห์บุรีคลองถม2ใหญ่ที่สุดในโซนภาคกลาง
อันนี้ ใส่สายคันเร่ง
ใส่แล้วเล่นกับตรงเนี้ย
โดยทีมงานพลอยภักดีเปิด
เดี๋ยวนะมาเนี่ย
นี่ค่ะ
โอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนทั่วไปทดลองใช้พื้นที่
ก็สายไปวาง สายนะที่มันต่อมาเนี่ยเสียบ
ค่ะ
ในโรงขนาดใหญ่ใจกลางเมืองสิงห์บุรี
ตรงนี้ก่อนแล้วก็เนี้ย จุ๊บมาวางตรงนี้
ฟึบ
ใกล้หอนาฬิกาเพื่อจำหน่ายและเลือกชมพระเครื่องพระบูชาของโบราณของสะสมทุกชนิดฟรีเปิด
วางน็อต ตั้งพอดี โอเค เร่งไป
แล้วก็ไข
ไข
ทำการทุกวันพฤหัสบดีและวัน
ให้แน่น
แน่นพอประมาณไม่ต้องอะไรมาก
อาทิตย์สนใจต่อรองติดต่อทนาย
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
ช้าง 089 562 2881
เสียบสาย น้ำมัน
เสียบสายน้ำมัน
และทนายหมู 084 469 7898 อย่าลืมทุกวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์พบกันที่ตลาดนัดสิงห์บุรีคลองถม2
น้ำมันนี้ก่อนนะ
มีน้ำมันเนาะ
ประมาณ
นี่มันน้ำมันมันรั่วหน่อยถังมันรั่ว
ช่างมัน
เป็นกินได้มา
นี่นะตรงนี้ปั๊มได้
ทะเบียนก็ยังไม่ได้ต่อพรบก็ขาด
นี่ปั๊มมันนะคะอ๋อนี่ที่เปลี่ยนเนี่ยค่ะลูกยาง
โอ้ง่ายนิดเดียวก็แค่เดินไปที่สถานตรวจสภาพรถธนโชคเขามีบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับต่อพรบภาษีและดำเนินการเกี่ยวกับงานทะเบียนรถครบวงจร
ตัวนี้มันพัง ก็เราก็ไปซื้ออะไรมาแล้ว ก็ดูว่า
รับ
จะติดหรือเปล่า
รับทำประกันภัยรถทุกชนิดมีให้เลือกตั้งหลายบริษัทเลยนะ
นี่นะคะยี่ห้อมัน
ปรธนโชติอยู่ตรงไหนคะพ่อ
อยู่ใกล้ แยกประปาวิเศษเลี้ยวเข้าไปทางวัดทำนบประมาณ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ปั๊มน้ำมันนะ
ปั๊มเหรอปั๊มให้น้ำมันมันขึ้นเหรอ
อืม
อ๋อเนี่ยค่ะเขาปั๊มให้น้ำมันมันขึ้น แต่ที่บ้านมีนะจะซ่อมเองก็ประมาณนี้เลยถ้ามันพังก็ไปซื้ออะไรมา
ซื่อตรงจริงใจต้องไปตอ
ดู เอ๊ ติดแล้ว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  ติดมันจะเร่งไม่ขึ้น